เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ปกติก็เป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมล่ะครับ แต่เคยคิดกันเล่นๆไหมว่า มันจะลามมาเป็นปัญหาในที่ทำงาน จนถึงขั้นถูกลงโทษได้ เรื่องนี้มีคำตอบนะ แล้วคำตอบก็มาจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเลยทีเดียว มาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากเอกสารของศาลฉบับที่เราเห็นอยู่นี่แหละ แต่ที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ต้นเรื่องของคดีใหญ่โตขนาดนี้ มันมาจากเงินจำนวนนิดเดียวเอง เป็นจำนวนที่พอได้ยินแล้วอาจจะแบบ ฮะ จริงดิ ใช่เลย 30,000 บาทถ้วน พอเห็นตัวเลขนี้แล้วรู้สึกว่ามันใกล้ตัวขึ้นมาทันทีเลยเนาะ คือก่อนที่เราจะไปว่ากันเรื่องข้อกฎหมายที่มันซับซ้อนเนี่ย ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่แบบใครๆก็เจอได้ทั้งนั้นแหละ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้สัญญากู้ยืมเงินง่าย ๆ ระหว่างคนสองคนเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ยังไง ดูไทม์ไลน์แล้วจะเห็นเลยว่าเรื่องมันเดินเร็วมากนะ คือปี 2536 เนี่ย พนักงานคนหนึ่งไปกู้เงินคนรู้จัก พอผิดนัดชำระหนี้เท่านั้นแหละ เรื่องมันก็บานปลายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2539 เจ้าหนี้ไปร้องเรียนกับนายจ้างเลย ซึ่งก็คือเทศบาล ทีนี้แหละ จุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ตอนที่นายจ้าง หรือก็คือเทศบาลเนี่ย ตัดสินใจโดดเข้ามาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง มันเลยเกิดเป็นคำถามใหญ่ขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ แล้วเจ้านายเนี่ยมีสิทธิ์มาลงโทษเราเพราะเรื่องหนี้สินส่วนตัวได้ด้วยหรอ เส้นแบ่งระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่ สไลด์นี้สรุปหัวใจของคดีได้ดีมากเลยนะ คือมันเป็นการสู้กันของสองมุมมอง มุมหนึ่งบอกว่าเฮ้ยนี่มันสัญญากู้ยืมเงินทางแพ่ง เป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆ ในขณะที่อีกมุมหนึ่งเทศบาลกลับมองว่าไม่ใช่ นี่คือการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงของข้าราชการ โอ้โห ไปถึงขั้นนั้นเลย แล้วเทศบาลก็ไม่ได้แค่คิดนะ แต่ลงมือทำเลย คือตั้งกรรมการสอบสวนอย่างเป็นทางการ แล้วผลก็คือตัดสินว่าพนักงานคนนี้มีความผิดจริง แล้วคำที่ใช้เนี่ยมันแรงมากนะคำว่าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงเนี่ย มันเป็นศัพท์กฎหมายที่เฉพาะเจาะจงเลยนะ หมายถึงการกระทำที่มันไม่เหมาะสมมากๆ จนทำให้เสียชื่อเสียง เสียเกียรติของตำแหน่งหน้าที่ราชการไปเลย การใช้คำนี้ก็เพื่อจะบอกว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงจริง ๆ นะ ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ และนี่คือบทลงโทษที่ออกมา ตัดสินว่าผิดจริงฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง มีคำสั่งเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ แล้วก็ลงโทษโดยการตัดเงินเดือน 5%เป็นเวลา 3 เดือน นี่คือผลที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากการที่นายจ้างเข้ามาจัดการ แน่นอนว่าพอโดนลงโทษแบบนี้ เรื่องมันไม่จบง่ายๆหรอก มันถูกยกระดับไปเป็นการต่อสู้ในชั้นศาล ซึ่งไปไกลถึงศาลสูงสุดเลยทีเดียว มาตามดูกันว่าเส้นทางการต่อสู้เป็นยังไง เส้นทางก็เป็นแบบนี้เลย เริ่มจากการยื่นฟ้องคัดค้านคำสั่งของเทศบาลก่อน จากนั้นคดีก็ไปที่ศาลปกครองชั้นต้น แล้วก็สู้กันต่อไปจนถึงขั้นอุทธรณ์และปลายทางสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือศาลปกครองสูงสุด แสดงให้เห็นเลยนะว่าพนักงานคนนี้เขาไม่ยอมจริง ๆ สู้จนถึงที่สุด หลังจากที่คดีอยู่ในกระบวนการมานานหลายปี ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาชี้ขาดออกมาแล้ว แล้วคิดว่าศาลตัดสินว่ายังไง ลองเดาในใจกันเล่น ๆ ดูว่า ถ้าเราเป็นผู้พิพากษา เราจะตัดสินเรื่องนี้ว่ายังไง ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน และนี่คือคำตอบจากศาล ศาลบอกว่า การไม่ชำระหนี้เงินกู้ เป็นการผิดสัญญาทางแพ่งระหว่างเอกชน ไม่เป็นความผิดทางวินัย โอ้โห ประโยคเดียวจบเลย ชัดเจนมาก ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้เลย คือศาลได้แจกแจงเหตุผลเป็นข้อๆเลยนะ ว่าทำไมนายจ้างถึงทำเกินอำนาจตัวเองไป ศาลบอกว่าหนี้ส่วนตัวมันก็คือเรื่องทางแพ่ง ไม่เกี่ยวกับงานเลย การกระทำของพนักงานคนนี้ก็ไม่ได้ไปกระทบกับการทำงานหรือทำให้ราชการเสียชื่อเสียงตรงไหน ดังนั้นมันจึงไม่ใช่การประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงคำสั่งลงโทษของเทศบาลก็เลยกลายเป็นคำสั่งที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมายไปโดยปริยาย และภาพหน้าสุดท้ายของคำพิพากษานี้ ก็เหมือนเป็นตราประทับยืนยันว่า คดีจบแล้วนะคำตัดสินนี้ถือเป็นที่สิ้นสุด บทลงโทษทั้งหมดก็ถูกยกเลิกไป ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากคดีนี้ในประโยคเดียวให้จำง่าย ๆ เลยก็คือ เส้นแบ่งมันชัดเจนมาก อำนาจของนายจ้างจะสิ้นสุดลงทันทีตรงจุดที่เรื่องทางแพ่งส่วนบุคคลมันเริ่มต้นขึ้น สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นไว้ให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะว่า กรณีศึกษานี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับขอบเขตอำนาจของรัฐ หรือองค์กรต่างๆ ที่มีต่อชีวิตส่วนตัวของเราแล้ว แล้วเส้นแบ่งที่เหมาะสมจริง ๆ แล้วเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่